มา
各部隊、所定の位置に着きました。
รายงานท่านนายพล
天白市による星砂航路の管制も完了しています。
กองกำลังเตรียมพร้อมแล้ว การเข้าคุมน่านฟ้าสกายสกิป ของสกายฟอลลิ่งคอมมิชชั่นเองก็เสร็จสมบูรณ์แล้วเหมือนกัน
すべての機構長を動かして
บอกให้นกสมองกล
港に出入りしようとする人を全員スキャンして。
ทุกตัวออกทำงานสแกนตรวจทุกคนที่เข้าออกท่าเรือ
くれぐれも警戒を怠らないように。
ต้องคอย
事態を拡散させないよう、
ระแวดระวังไว้ตลอดเวลา
不審な動きがあったら可及的速やかに制圧すること。
ถ้ามีพฤติกรรมน่าสงสัยอะไร ต้องเข้า ควบคุมต้องเข้า ควบคุมให้ทันท่วงที อ่าเพื่อเลี่ยงไม่ให้เหตุการณ์บานปลาย
はい。
รับทราบ รับเสียบ
二人ともこっちに来なさい。
หยานชิงซีโร่ตามฉันมา ตามมา
モゼの信号が近くにあるわ。でも一刻ほど前から連絡が途絶えてる。
สัญญาณของโมเซ่อยู่แถวนี้แหละ แต่เขาขาดการติดต่อไปหรือว่า
まさか。彼なら大丈夫よ。
เขาไม่เป็นไรหรอก
雲騎軍に告ぐ。
กองอัศวินคราวไนท์ค้นหาเป้าหมาย
目標を捜索せよ。
นี่พวกมึงอยู่ในนี้กันใช่ไหมคิดว่าพวกมึงเนียนเหรอฟันแม่ง
ほとばしる過去の伝線。
全員
ออกไปให้พ้น
どけ。
นั่นโมเซ่
待って、
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้
まだ近づか。
将軍、
ท่านนายพลพวกเราพลาดแล้ว
すみません、
เจ้าหมาบ้านั่นทิ้งผมไว้ที่นี่เขาต้องการที่จะ
しくじりました。あの狂犬が俺をここに残したのは。
อืม
宣戦布告のためね。
ประกาศสงครามสินะ
そうだ、
ใช่แล้ว
ずっとこいつの喉を
ฉันน่ะอดกลั้นความวู่วามที่อยากจะฉีกกระชาก
切り裂きたい衝動に耐えていた。風霊様がここにとどまるよう
ของ อ่าคอ
命令を下されたのは。
ของเจ้านี่มาตลอด เพราะยังไงท่านฮูเล่ก็สั่งการให้พวกเราเฝ้าอยู่ เฝ้าอยู่ที่นี่เพื่อที่จะดูว่า
かの有名な天撃将軍を一目見るためだ。
นายพลทันสวรรค์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
堀人にとって不武大天の敵。
ศัตรูคู่แค้นของชาวโบริซิน อย่างแก
この狩猟ごっこに参加できるだけの
จะมีฝีมือพอที่จะ ร่วมเล่นเกมไล่ล่าครั้งนี้หรือเปล่า
腕前はあるか。
คือผมไม่เข้าใจทำไมเขาจะต้องใส่ ปลอกแขนด้วย คือมันเป็นการ ทำโมเดลที่มันก็ปกตินั่นแหละไอ้เหี้ยเขาทำโมเดลแล้ว
狩りは遊びなんかじゃない。生きるか死ぬかの戦いよ。
การไล่ล่าไม่ใช่เกมมันคือสงครามแห่งความเป็นตาย
忌み者ども、死ぬ準備はいい。
แกเตรียมพร้อมที่จะรับความตายหรือยังเจ้าสิ่งชั่วร้าย ก็
ないたまえ。
เดี๋ยวพวกฉันต่ำตายซะเถอะตายซะ
はあ、
อ่ากูลืมบอกเลยว่า
少しは静かにしてくれない？
เก็บแรงไว้แล้วก็เงียบซะเถอะ
天使を授けん。亡者再臨。
お客様を裏切れと。 <laughs> 追加料金ですよ。
すべてが消える。涙雨。ふっひっ。降りてあふれる。
モゼ、大丈夫？
โมเสไม่เป็นไรใช่ไหม
正気を
ผมช่วย
助けられませんでした。
จิงชิวกลับมาไม่ได้โฮเล
風霊は想像していたよりも狡猾で
เจ้าเล่ห์และรับมือได้ยากกว่าที่คิดมึงโง่ไอ้เหี้ยมึงดูอยู่ตรงนั้นอะมึงโง่
手強かった。
教えて。あいつの宣戦布告って何だったの？一騎打ち？それとも人質交換？
ไหนลองมา ซิอ่าไหนเดาซิว่าเขาคิดจะประกาศสงครามกับฉันยังไง อ่าดวลเดี่ยวแบบตัวต่อตัวเหรอหรือแลกเปลี่ยนตัวประกันล่ะ
風霊は
โฮเลเตรียมแผนจะบุก
ラフの繁華街を襲うつもりです。
ทั่วท้องถนนในเซียนชูโหลฟู
何ですって。
หมายความว่าไงนะ
まさか
เป็นไปได้ยังไง
他に潜伏してるホリ人がいたとしても
ต่อให้ยังมีบริษัทปลอมตัวแทรกซึม
せいぜい数十人程度だよね。
ก็ ก็ยังจับ
それっぽっちの人数で繁華街を襲うつもりなの？
ที่ยังจับไม่ได้อยู่แต่พวกของโฮเลก็มีแค่ไม่กี่สิบคน เขากำลังวางแผน จะโจมตีทั่วท้องถนนของเซียนชูโหลฟูในเวลาเดียวกันยังไง
それが奴の切り札なんだ。
นั่นแหละไพ่ตายของเจ้านั่น
将軍、
ในตัวของโฮเลซุ่มซ่อน
風霊の体内にはホリ人が代々受け継いできた
อ่าร่องรอยภัยพิบัติที่สืบต่อกันมา
儒家の跡があります。
ทุกรุ่นของชาวโบริซิน
俺は
ผมเห็นเขาเปลี่ยนมนุษย์จิ้งจอกคนหนึ่งให้กลายเป็น
奴が孤族を捕の老兵に変えるところをこの目で見ました。
อ่าสมุนหมาป่าโบริซินกับตา
おそらくそれが宣戦布告だったのでしょう。
นั่นก็คือการประกาศสงครามของโฮเล
風霊の血は
เลือดของเขาสามารถทำให้มนุษย์จิ้งจอกกลายร่างและตกสู่ความคลุ้มคลั่งได้อย่างรวดเร็ว
孤族を急速に歪ませ、狂気に陥らせることができる。
เขาเอาเลือดของตัวเอง
奴は自分の血を部下に渡してラフ中に広め、
ให้กับสุนัข แล้ว
混乱を引き起こそうとしています。
หมาสมุน และคิดจะแพร่มัน ไปให้ทั่วโหลฟู เพื่อ อ่าปลุกระดมความหวาดกลัว ที่นี่หมายความว่าจะมีการจู่โจมเกิดขึ้นทุกที่สินะ เรียกกับวิมไม่ได้จากทั้งหมดออกไปเร็ว
今すぐ天白市と雲騎軍に連絡して通行禁止令を出してもらおう。孤族が出歩くのを防がないと。
ก่อนเถอะ
敵が宣戦布告したのなら、
ทันทีที่เห็น
それはすでに
สาอ่า
向こうが行動を起こしたことを意味するわ。
สารคารุของศัตรูก็เท่ากับ ว่าอีกฝ่ายได้เริ่มปฏิบัติการไปแล้ว
このまま風霊の引き起こした混乱が広がれば。
แต่ว่าหากโฮเรแพร่กระจายความหวาดกลัวออกไป ทั่วจริงๆแล้วก็
前に私が言ったことを覚えてる？
ยังไง ยังจำที่ฉันบอกทุกคนได้ไหม
狩りではむやみに獲物の後を追いかけるよりも、
การล่าเหยื่อต้องพิจารณาถึงความคิดของเหยื่อก่อน
獲物が考えてることに気を配る方が大事だって。
ไม่ใช่มุ่งแต่จะ อ่าแต่จะสะกดรอยตามมัน
風霊はラフの人々が混乱に陥ることを望んでる。
โฮเล ต้องการให้ คนทั้งหลงฟูตกอยู่ในความหวาดกลัว
私たちの足並みが乱れ、
เขาอยากเห็นพวกเราต
限られた人員で隅々まで襲撃の兆候を探して
ีตนไปก่อนไข้และใช้กำลังพลที่มี
少しずつ疲弊していく姿が見たいのよ。
อย่างจำกัด ตรวจอ่าตรวจคน ไปตามข่าวลือ ทั่วทุกซอกทุกมุมของ โหลฟูเพื่อหาสัญญาณการจู่โจม จนเหนื่อยล้า ก็ไปเอง
妖精の人が宴の席でする遊びに似てるわね。いくつかある茶碗のどれかに適当なものを隠して
เหมือนกับ เกม
位置を入れ替えた後、どの茶碗に物が入ってるのか当てるやつ。
ที่ชื่อ โยชิง อ่าเกมที่ชาวโยชิงมักจะเล่นกันในงานเลี้ยง พวกเราจะเอาถ้วยมาครอบวัตถุไว้ก่อนจะสับเปลี่ยนไปมาและทายว่าของชิ้นนั้น ซ่อนอยู่ในถ้วยใบไหน
でも私に言わせれば、こんなのただの目くらましに過ぎない。
อ่าฮะ แต่ฉันกลับมองว่ามันเป็นแค่พิธีตบตาก็เท่านั้น ไม่ว่าโฮเลจะทำอะไร
風霊がどんなことをしようと
ก็ไม่สำเอ่อก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงที่ว่า
変えられない事実がある。
เขาติดอยู่ในเซนเชียลหลวงโฟได้
それはあいつがラフに閉じ込められてるってこと。
หนทางเดียวสำหรับการหลบหนีออกจากที่นี่ก็คือ
脱出する。
ท่าเรือสักลำ และเรือลำเดียวที่เขามองเห็น ทางเลือกเดียวที่เหลือก็คือเรือประชันคมดาบบน
今
ฟากฟ้า
あいつが見つけられる船があるとしたら、
ตอนนี้ เรือลำเดียวที่เขามองเห็นก็คือ
あの強砲艦だけだ。
ก็มีแค่เรือประชันคมดาบบนฟากฟ้า
風霊にとって
นั่นแหละ
あれは数えきれないほどの人質を乗せた船。強砲艦は奴の理想の場所であり、私たちの最後の戦場でもある。
สำหรับเขาแล้ว บนนั้นมีตัวประกันนับไม่ถ้วน ที่นั่นเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมแล้ว และจะเป็น สมรภูมิสุดท้ายของพวกเราด้วย
でも、もし僕たちの推測が間違ってて、
แต่พวกเรา แต่ถ้าพวกเราผิด เขาดันไปที่อื่นขึ้นมา
奴が他の場所に行ったり、
หรือดัน
モゼさんの言う通り、
ไปตาม
手下が牢穴を使って湖族を感染させて
อ่า และดันทำตาม สิ่งที่ประกาศกร้าวไว้
混乱を引き起こしたりしたら、
สั่งลูกสมุนให้แพร่กระจายเลือดหมาป่าไปทุกที่
どうすればいいんだろう。
ทำให้เหล่าสุนัข จิ้งจอก ติดเชื้อและตกอยู่ในสถานการณ์ อลหม่านล่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเราจะทำยังไง
可能性が低い場所は見捨てるとか？
หรือพวกเราจะต้องยอม ทั้งที่ที่มีโอกาส น้อยที่จะเป็นไปได้งั้นเหรอ
これはあなたが剣術以外に学ばなければいけないこと。比較と取捨選択よ。私たちはみんないくら自問しても永遠に答えの出ない問題を抱えてるの。
นี่คือบทเรียนอีกอย่างที่นายต้องเรียนรู้ เอาไว้นอกเหนือจากวิชาดาบ นั่นก็คือการ ชั่งน้ำหนักตัวเลือกและตัดสินใจ พวกเรา จะคอย ถามตัวเองเกี่ยวกับคำถามที่มีความ และคำตอบเสมอ
人は決断する前に
ก่อนจะ
心の中の迷いを断ち切る必要がある。
ทำการตัดสินใจใดๆพวกเราต้องกำจัดความ
そして決断した後は
ลังเลที่มีอยู่ก่อน
後悔と戦わなければならない。
และเมื่อตัดสินใจลงไปแล้ว พวกเราก็ต้องต่อสู้กับความเสียใจที่อาจตามมาทีหลังต่อไป แม่งเป็นการเลือกทางที่ น่ารักมาก
時には間違った選択をして罪のない戦友を犠牲にしてしまうこともあるかもしれない。敵の動向を正確に推測できたはずなのに、
นะ พวกเราอาจเลือกเส้นทางผิดส่งผลให้สหพันธ์
その実力を見誤ったせいで
สหายผู้บริสุทธิ์ของเราต้องเสียสละ
敗北してしまうこともあるかもしれない。
และส่วนเปล่าหรือพวกเรา อาจจะเดาทิศทางของศัตรูถูก และแต่ประเมินกำลังของฝ่ายตรงข้ามผิด จนพ่ายแพ้แสนสาหัส
それでも迷いは誤った選択よりも命取りになる。
แต่การลังเลไม่เดินหน้าต่อ
何があろうと
มันร้ายแรง
私たちは決断を下さなくちゃいけないの。
ยิ่งกว่าการเดินทาง เสียอีก ไม่ว่าจะ ยังไงพวกเราต้องตัดสินใจเลือก
みんな、分かったら命令に従いなさい。
ทุกคนฟังคำสั่งฉัน
私は星槎会に行って人々を避難させ、
เราจะ ประจำการอยู่ที่สตาร์สกิฟ
今後の襲撃に備えるわ。地上の安全を確保するためにも
เฮเว่น เพื่ออพยพผู้คนและเตรียมแผน
全力で迎え撃たないと。
รับมือการจู่โจมทุกรูปแบบ ฉันจะรับประกันความปลอดภัย บนภาคพื้นดินอย่างสุดกำลัง
七死人君、
เซล
剣木が再生した時と同じように、
ได้โปรดช่วยเหลือ
あなたも泉州に力を貸して。
เซนชูเหมือนตอนที่แอมโบรเซียแอมเบอร์
モゼと一緒に
ฟื้นขึ้นใหม่อีกครั้งด้วยนะ
小球を探してほしいの。
ฉันต้องการให้คุณ กับมูเสออกค้นหาเบาะแสของ โยจิงอยู่ที่นี่เชื่อมือฉันได้เลย
将軍、強砲艦の安全は
ไม่ใช่ตัวประกัน
僕に任せてください。本当なら
คุณนายพล
僕が演武台に上がるはずだったんだ。
ผมจะเป็นคนดูแลความปลอดภัยของเรือประชันคมดาบเอง
こうなった今、強砲艦に戻らないわけにはいかない。
เดิมทีผมควรจะปรากฏตัวอยู่บนสังเวียน ตอนนี้ก็คงต้องกลับไปที่เรือประชันคมดาบแล้วล่ะ
わかった。もし風霊が強砲艦を襲ったら、
ถ้าเกิดโฮเลบุกโจมตี เรือประชันคมดาบ
元凶、
ก็เคารพ
私が駆けつけるまで
หยานชิงนายต้องพยายามรั้งตัวเขาไว้
全力で奴を足止めしてちょうだい。
แล้วรอจนกว่าฉันจะไปถึงที่นั่นให้ได้
任せてください。あいつらが強砲艦に乗り込んできたら、この剣に誓って絶対に逃がしません。
คุณนายพลเชื่อใจผมได้เลย หากเขากลับขึ้นมาบนเรือประชัน คมดาบหยานชิงขอสาบานด้วยดาบ ในมือนี้เลยว่าจะไม่ปล่อยให้เขาหลบหนีไปได้แน่
聞け！この泉州の領域で思い上がった堀人たちがラフの繁華街を血で染めようとしている。
ทุกคนชาวโบริซิน กำเริบเสิบสันท้ารบพวกเราในอาณาเขตของเซียนชู ทั้งยังป่าวประกาศว่าจะล้างบางทั่วทุกอย่างของเซียนชู ด้วย เลือดโลหิต
我らの後ろには
เบื้องหลังของเรามีชาวเซียนชู
武器を持たぬ泉州の民と遠方より訪れた旅人たちがいる。
ที่เรานักเดินทาง อ่า
諸君に問おう。
กับเหล่านักเดินทางจากแดนไกล
雲騎軍として
ที่ได้ซึ่งอาวุธและกำลัง
ホリジンの思い通りになっていいと思っている者はいるか。
ขอถามว่าพวกเราในฐานะของกองอัศวินคราวไนท์ จะปล่อยให้แผนการของชาวบริซินสำเร็จหรือไม่
いません。警戒を怠るな。
เตรียมการเฝ้าระวังทุกเมื่อ
星槎会に伝えて、雲騎軍は厳戒態勢を維持、
เรียกสกายสกิปเฮเว่น
ホリジンの襲撃に備えるように。
กองอัศวินคราวไนท์พร้อมประจำการเตรียมสกัดกั้นการโจมตีของโบริซิน
師匠、狼の姿をした生物が
พบสิ่งมีชีวิตคล้ายหมาป่ากำลังเคลื่อนไหวตามตรอกถนนของสกายสกิปเฮเว่น
星槎会の各所を高速で移動しているわ。
ด้วยความเร็วสูง
すぐ行く。私が着くまで持ちこたえて。
ต้านเอาไว้ก่อน ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ